สวัสดีครับ พบกับช่องเตชินท์ยี่หวา Family นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกรองแต่งนะครับ กรองน้ำมันแต่ง เบนซินนะครับ สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สั่งมานะครับ จากต่างประเทศนะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการรอสินค้าประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับ ในเซตของเขานะครับก็จะมีนะครับสายยางน้ำมันให้สองเส้นแบบนี้นะครับ ต่อออกจากถังน้ำมันนะครับ ต่อเข้ากรองแล้วก็ออกจากกรองนะครับ เข้าคาบูนะครับ แล้วก็มีกิ๊บล็อกแบบนี้นะครับ ให้ทั้งหมดสี่ตัวนี้นะครับ ตัววัสดุของเขานะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ มีหลายสีสันให้เราเลือกซื้อนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด สีนะครับ ให้เลือกซื้อนะครับ เป็นวัสดุอลูมิเนียม นะครับ แข็งแรงนะครับ ดูดีมีระดับ อ่า สีสันสวยงาม ส่วนตัวกรองด้านใน ตรงนี้นะครับ เราสามารถเปิดทำความสะอาดได้นะครับ เป็นทองแดงนะครับ อย่างดีเลยนะครับ สวยๆ อย่างนี้ เป็นถ้วยทองแดงนี้นะครับ อ่า สามารถล้างทำความสะอาดได้นะครับ ด้านในก็ บุลูกยางนะครับ บุ ยางมาแบบนี้เลยนะครับ เพื่อกันน้ำมันซึม อ่า นะครับ ใครที่กำลังหา กรองแต่งนะครับ ที่ทนทานนะครับ ไว้ใช้งาน หรือกำลังหากรองสวยๆนะครับ ไว้ใช้งาน นะครับ ถ้าสนใจนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะ แปะลิงก์นะครับ ไว้ให้ที่ช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลย ในเรื่องราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาเพียงแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ราคาไม่แพงเพียงแค่รอสินค้านานเท่านั้นเองนะครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีอะไรมารีวิวก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเตชินท์ยี่หวา Family ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ